วันที่ 30 มกราคม 2567 สภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรเข้าร่วมพิธีเปิดงานฟิวเดย์วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเพื่อการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ครั้งที่ 1 ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรได้จัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ภารกิจ และผลการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา โดยมีนางวิชุดาเข็มเพชร นายอำเภอป่าติ้วนางสุภาพรสลับศรีสสเขตร่วมเป็นประธานเปิดงานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอจังหวัดที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้รับถ่ายทอดการเรียนรู้อาทิเช่นฐานการจัดการน้ำในแปลงฐานการจัดการสวนผลไม้ฐานการเลี้ยงผึ้งและชันโรง การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน นิทรรศการให้ความรู้จากสถานีพัฒนาชุมชน ประมงจังหวัดเกษตรอำเภอซึ่งมาให้บริการแก่เกษตรกร ณ แปลงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสพกอำเภอป่าติ้วตำบลกระจายจังหวัดยโสธรหรือสวนเกษตรบุญเสริมเสริมสบูรณ์ของนายสุวัฒน์พิชชาติสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร